แม่น้ำสองสีตอนนี้สิแนมบ่ชัดปานใดเด้อครับพี่น้อง มองลงไปสิเห็นสีเดียวคือสีขุ่นๆ โขงสีปูน มูลสีคราม ยามน้ำขึ้นสิแนมบ่ชัด คันว่าผู้ใดอยากเห็นต้องมาเบิ่งหน้าแล้ง จั่งสิเห็นเส้นแบ่งของแม่น้ำสองสาย ไหลมาบรรจบพบกันอยู่โขงเจียม นี่จั่งเป็นที่มาของคำขวัญจังหวัดอุบล กล้วยไม้หน้าฝนก็ออกดอกงามคักพี่น้อง มองเห็นแต่ไกลผมเลยย่างไปถ่ายมาให้เบิ่ง เห็นดอกกล้วยไม้แล้วคิดฮอดครูเหมาเนาะครับ กลับไปโรงเรียนสิไปเว้าสู่ลาวฟัง ส่วนทางนี้คือฆ้องดังที่หลายคนมาเช็คอิน ได้ยินเขาว่านี่คือฆ้องที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนว่าใหญ่ขนาดไหนแนมเบิ่งได้กับโตคนเลยครับ สำหรับภารกิจ OD ก็เสร็จสิ้นลงไป ได้เวลากลับมาเฮ็ดงานตามปกติ แต่มื้อนี้ยังทรงเป็นสีเมื่อยๆอยู่ แนมเบิ่งดูนาฬิกาก็ได้เวลาพักเที่ยงพอดี ปะทีนี้ไปหากาแฟกินกันครับพี่น้อง แนมเห็นอยู่นี่เป็นอเมริกาโน่น้ำบักพร้าว สีขาวดำแนมเห็นเป็นทูโทน คนแล้วดูดขึ้นสดชื่นดีคักขนาด ส่วนตอนเย็นก็แวะตลาดซื้อของกินก่อนกลับหอ มื้อนี้นั่นเนาะคืออยากกินซุปหน่อไม้ คันสิซื้อไปเฮ็ดกินเองก็ทรงสิเมื่อยๆ มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจว่าซื้อแบบสำเร็จไปเลย ส่วนร้านนี้ผมก็เคยซื้อกินเป็นประจำอยู่ครับ สำหรับรสชาติก็โอเคใช้ได้ ซุปหน่อไม้ถ้าอยากให้แซ่บต้องผสมกันกับป่นปลา ผมก็เลยซื้อมาเทใส่กันอย่างที่เห็น เป็นจั่งใดแหน่ครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นตากินบ่ สุดท้ายขอเพิ่มโปรตีนอีกจักหน่อยหนึ่ง ซึ่งก็คือดักแด้ที่ผมทอดไว้ ไปบัดพี่น้อง เสร็จแล้วไปกินข้าวนำกันครับ
สวัสดีครับ มากินข้าวแลงนำกันครับ ซุปหน่อไม้ใส่ดักแด้ ใส่ป่น ผักกาดแก้ว นั่นแหละ ผักแพว ใบอีหยังอีกละบัดนี้ ลืมละบัดนี้ ผักชีลาว ผักอันนี้ FC เคยบอกแล้วล่ะ <laughs> แต่ผมลืมชื่ออีกแล้ว นี่ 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 พี่น้อง จำชื่อบ่ได้ มี FC เคยบอกแล้วว่ามันชื่อผักอีหยัง แต่ผมก็จำบ่ได้ ซื้อซุปหน่อไม้มา ซื้อป่นมา เทรวมกัน คนใส่กัน บอกเลยครับว่าแซ่บ ถ้ากินแต่ซุปหน่อไม้ซื่อๆนี่สิบ่ปานใด แต่ว่าถ้าใส่ป่นไปนำนี่แซ่บเลย เพิ่มโปรตีนด้วยดักแด้นะครับ ดักแด้นี่ก็ไปคั่วแล้ว คืออยากกินหลายมื้อแล้วครับ ก้อยหน่อไม้ คือคำใหญ่นะ มันสิบ่หม่มปาก ผักชีเฒ่า ผักแพวหอมหอม ใส่ต้มใส่ซุปบักหมี่ แซ่บ ของแซ่บนี่แล้วแต่ผู้มัก ผู้ลางคนมักกินขมก็สิว่าขมแซ่บ ผู้บ่กินขมก็ว่าขมบ่แซ่บ แล้วแต่คนเลยครับ แล้วแต่ผู้มัก อย่าว่ากันเนาะ เหลือแต่รักแร้บัดนี้ กินคาวไม่กินหวาน เขาว่าสันดานไพร่ บุ๋ย นะ นี่ครับ ของหวาน แตงไทย แตงไทยหรือภาษาอีสานเรียกว่าบักแตงกิง บักแตงกิง น้ำเชื่อม น้ำกะทิ ใส่ลงไป ข้นๆ เรียบร้อย โอ้ย เกือบแล้ว มาทีนี้ แตงไทยสุกๆ กลิ่นหอมๆ นะพี่น้อง หอม นี่ อิ่ม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามมาชม มากดไลค์มาเม้นให้ผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย